หนึ่ง
สวัสดีค่ะกว่า
เข้ามาไหนแล้ว
โอเคนะ
เข้ามาในเกมแล้วไงต่อ พี่เล่นไงพี่ พี่เล่นไง
ก็
เอาเอาเฮ้ย เอา เอาเฮ้ย เอาเจ
ไปซื้อถ่านไป
ถ่านอยู่ไหนอ่ะ
นั่นอ่ะ
นั่นน่ะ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 
อันนี้สูตรการเล่นของเราก็คือจะซื้อถ่านปืนค่อยเอาข้างหน้า
พูดหยาบเยอะดิกูขี้เกียจตัด
<laughs> เหมือนตก <laughs> เป็นอ่ะ
แม่งคลิปยาว
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
คลิปยาวไม่พอต้องมาตัดเพราะพูดหยาบอีกอะ
เออเดี๋ยวช่วย
ได้ งั้นผมตัดช่วงแรกพี่ตัด ว่าปิ้วว่าปิ้ว พี่แล้วมันต้องเล่นไงต่ออะ
ก็ขับไปเรื่อยๆเจอบ้านค่อยจอด
เจอบ้านค่อยจอดเหรอ บ้านเป็นไง
เคยเห็นบ้านไม้ปะแล้วก็มีไฟอยู่ข้างบนอะเอฟเฟกต์ดิอะไรวะ
เคย เคยครับ
เอฟเฟกต์
เคย เคย เคย
นั่นแหละ
ขอได้ลงก็พอ แค่นั้นแหละ ผมว่าผม ผมน่าจะไม่รอดไปถึง แปดหมื่นหรอกครับ
แต่ก็อยากลงอืมใช่แล้วครับอุ้ย
เดี๋ยวทำสักหนึ่งชั่วโมงตัดออกมา ผมขี้เกียจแบบลงไปรับ
ตกใจหมด
กูว่าปิว
เมื่อกี้เกือบตกเมื่อกี้อีกนิดเดียวเกือบตก
อันนี้กัน อันนี้กัน
ไปมาบอกมาบอกไม่เล่น
อ่า เอาดี
เออ
โอ้โห เบื่อขี้หน้าผมแล้ว
อืม ใจผมสลายเลยฮะมุง
มึง มึงสิ
เติมน้ำมันส
ต้อิงเสียสละเก้าอี้หนึ่งเก้า เอ้ยเสีย
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
เสียดายทาน
เอออย่าเพิ่งออกแป๊บนึง
ซุป ซุป เร็วๆ ซุป ซุป
ตายหมดยังวะตายหมดแล้ว
ตายหมด
เดี๋ยวดิ
กูก็ตาย เอ้ย แล้วของกูอ่ะพี่ ของกูอ่ะ ของกูอ่ะ
เดี๋ยวดิรีบเหรอ
เอาแล้วใครบอกให้เอาซอมบี้ไปเผาอ่ะ
ซอมบี้ก็ต้องเผา
มึงขับได้อยู่ปะ คนไม่มีชีวิตเนี่ย
อยู่นิ่งๆเป็นปะ
โอ้ โอ้ แล้วของกูถ่านกูหายหมดเลยพี่
คืนแดงมันอยู่ในนี้คืนแดงปิดไว้มันไม่ดีพี่ไม่มีลำพาย
อย่ามั่วเห็นเก็บอยู่
ก็เชนเอาของพี่ไปหมดเลยเนี่ย
คนดูเป็นหลักฐาน พี่เซทำผมตาย
ทำไมพ่อ
ขโมยของทุกอย่างผมไป
เรียบร้อย
ปืนอะไร
เรียบร้อยกดกระเป๋าได้เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวเชนมีเงินปะ
เอ้ย ผมเจอบ้านด้านหน้าว่ะ เดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะ
เดี๋ยวพี่จะฆ่าตัวตายเพราะไอ้กระเป๋ามันกดไม่ออก
ผมมี ผมมีตังค์เยอะเลย เยอะ หกสิบบาท
อืมโอเค
ฆ่าตัวตายไง อย่าคิดสั้นดิ
เร็วๆพี่
เอ้ย
เร็วๆเร็ว
เอ้ย เจอถ่านเยอะเลยครับ
ๆเอาเชนเร็ว
อะไร น้องก็แหลกเหมือนกัน น้องมีของที่พี่เซต้องว้าวอ่ะ
ๆไหน
เก้าอี้
เก็บยังเก็บยัง
เก็บไปหมดแล้ว ไว้แจกันกับขยะ
มันกดกระเป๋าไม่ได้อีก
งั้นเดี๋ยวผมซื้อยาแล้วพี่รีเซ็ตตัว ถ้ามันไม่หายก็น่าจะแบบ
ไอพี่มียาอยู่ได้ยาแล้ว
โอ้ดีมาก
เชนมา
มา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 
วิยาหัก
มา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 
เร็ว
ที่หลังหลังหลัง เฮ้ยชากหัวเลย เดี๋ยวเราล่อมันมา
ๆแล้วเสร็จไหนเคยเข้าไปอยู่แล้วโดนไอ้ซอมบี้ซอมบี้เอออะไรวะไม่ใช่แวมไพร์จะแตกจะแตก
อุ้ยพี่
แตกแตกแล้วเชนเชนออกมาเชนเชน
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว